จะไปไหนกันนะครับเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนอะคะ
อ๋อ แล้วมานั่งทำอะไรกันนะ
นั่งเล่นค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่ไหนคะน่ะ
ก็เนี่ยเดินทางมาทางนี้แหละ
อ๋อไม่เป็นไรนะคะรถน่ะ
นึกก็เป็นอะไรก็เลยมานั่งมาถามดู
ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อแล้วบ้านอยู่ตรงไหนกันนะครับเนี่ย
นี่เขาอยู่เนี่ย
บ้าน
ขุนหารซอยสี่
ซอยขุนหานี่
อ๋อ แล้วมาหาของอะไรกันนะครับเนี่ย มาขนอะไรกันนะ
มาเก็บของค่ะ
เก็บของเก่า
เก็บ กระดาษค่ะ
อ๋อได้บ้างไหมฮะ
กระดาษเยอะ
พอพอได้อะ
มาจากบ้านครับผมก็มาจากบ้านบ้านอยู่บางระกำ
อ๋อ กินข้าวกินปลากันยังนะ
กินเมื่อกี้
อืม กินไม่อิ่มเมื่อกี้
กินเมื่อกี้นี่
แล้ว ปกติหากลางคืนกันเงี้ยนะ
ไม่เชิงหรอก อย่างเก่งก็สามทุ่มก็กลับแล้ว
อ๋อ ปกติมีอาชีพค้าของเก่ากัน หาของเก่าขาย
ครับ ครับผม
แล้วมันพอได้บ้างไหมอะ
ก็พอได้
พอได้ วันละกี่ร้อยกี่พันนั่นนะ
โอ้โหมันไม่ไม่ไม่ถึงหรอก
แล้วแต่อะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรอะครับ
เป็น
ขวดพลาสติกบ้างอะไรบ้างหลายๆอย่าง
อืม
ครับแล้วแต่
เอากระดาษเปล่า
ก็น่ะน่ะ เขาก็ได้เท่านั้นน่ะขวด
กระดาษอะพอ
อ๋อ
ได้
เอา
มีเบอร์โทรไหมคะ
มี
เพราะว่าที่บ้านมีกล่องเนาะ
อยู่ไกลไหมล่ะถ้าไกลไม่สะดวกไปนะ
เนี่ยตรงเลย หมอเสงไปนิดนึงอ่ะ
ไหนหมอเสง
<laughs> หัวรอ
หมอรอหมอเสง
เนี่ยเลยหมอเสงตรงเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวเปล่าเบอร์เขา
อืม มีพิซซ่า มีพิซซ่ามา เอาพิซซ่าไว้กินไหม
โอ้อย่างดีเลย
ผมผมเอาเออ อย่างดี เอาพิซซ่า
กำลังกำลังหิวของ
กำลังหิวเลยนะ
กำลังหิว
อืม
ไปกินข้าวกัน
อันนี้คนละบ้านกันเหรอหรือบ้านเดียวกันแล้วเนี่ย
ก็คนละหลังกัน
คนละหลังกัน
ครับ
อืม
จะกิน
เอาผม
คนละหลัง
เอาตังค์ไว้ให้ คนละห้าร้อย ยิ้มให้ผมหน่อย
โอ้ครับ
แลกยิ้ม
เดี๋ยวถ่ายรูปสิครับถ่ายรูปเวลาให้ตังค์
อ๋อ
ให้ตังค์ถ่ายรูป
นะครับครับ
ถ่ายรูปผมถ่ายรูป เป็นพยานไว้ว่าเออ
นะ
อ้าวไม่เป็นไร ไม่จำเป็นหรอกนะ
ผมไม่กินเหล้ากันอยู่แล้ว
อืม
กินกาแฟนี่กินกาแฟ
ค่ะ
อ๋อ ครับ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 
ครับขอบคุณครับให้มีความเจริญในชีวิตนะครับ
อ่าครับ ครับครับ
สวยนะคะ
ครับผมครับผมเอายังไงก็ขอบคุณมากแล้วก็
ค่ะ
ผมอยู่ตรงนี้เองนะตรงไง
ดีผมจะได้ไปจ่ายใส่ไฟรถ
อื
มันก็ให้แสงสว่างผมอะ
ม อ่าอ่าได้ได้ได้นะ
นะ ผมจะไปใส่รถ
ดีแล้วดีแล้วแลกยิ้มให้ผมหน่อยยิ้มหวานหวาน <laughs> ขอบคุณมาก
ครับ
เอามีความสุขเยอะๆนะนะครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วถูกหวยนะ
ครับให้มี
ค่
สวัสดีครับ
ความเจริญหนูตั้งใจเรียนนะหนูนะ
ะ ตั้งใจเรียนลูกนะ
โอเค ก็เป็นการแบ่งปันระหว่างเส้นทางที่เราดำเนินชีวิตกันต่อ เดี๋ยวดูต่อไปว่าเราจะไป แบ่งปันความสุขตรงนี้กับใครที่ไหนได้บ้าง โอเคครับ ขอบคุณมาก โอเค